Sahaphat TV สวัสดีครับ อากาศเริ่มเย็นแล้วใช่ไหมล่ะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องทำน้ำอุ่นรุ่นใหม่ มีมาตรฐานเรื่องความปลอดภัย มาพร้อมฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า ปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ทางร้าน Sahaphat TV เรามีเครื่องทำน้ำอุ่น ดีไซน์สวย ราคาคุ้มค่า จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รับชมกันครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยครับ เครื่องทำน้ำอุ่น Sharp รุ่นนี้จะมาพร้อมกัน สอง ขนาดให้เลือกนะครับ เริ่มที่รุ่น สามพันห้าร้อย วัตต์ และรุ่น สี่พันห้าร้อย วัตต์ครับ จะมาพร้อมกัน สอง สี เริ่มที่สีเทา จี วาย และสีขาว ดับเบิลยู เอช ครับ ในส่วนรูปลักษณ์ของดีไซน์รุ่นนี้จะมาพร้อมดีไซน์ใหม่ ดูเรียบหรูมินิมอลมากขึ้น ในส่วนของปุ่มปรับอุณหภูมิ มีการเพิ่มความสวยงามด้วยอะคริลิกด้วยนะครับ ทำให้เข้ากับดีไซน์ตัวเครื่องได้ลงตัวรุ่นนี้มาพร้อมไฟแสดงสถานะการทำงานอยู่ด้านล่างนะครับ ในส่วนของขนาดตัวเครื่องจะมีความสูงอยู่ที่ สามสิบสองจุดห้า เซนติเมตร ความกว้างอยู่ที่ สิบเก้าจุดห้า เซนติเมตร ความลึกอยู่ที่ เก้าจุดหก เซนติเมตร เครื่องทำน้ำอุ่นรุ่นนี้จะมาพร้อมที่ปรับอุณหภูมิเป็นแบบปรับหมุนใช้งานง่าย หัวฝักบัวสามารถปรับสายน้ำได้ สาม รูปแบบ ในส่วนของหัวและสายฝักบัวจะมีการยับยั้งแบคทีเรียด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของระบบการทำงานและความปลอดภัยกันครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมแท้งทำความร้อนทองแดง ให้ความทนทานไม่รั่วซึม และยังเก็บความร้อนได้ดี รุ่นนี้จะมีการเพิ่มขนาดหม้อต้มให้ใหญ่ขึ้นถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ นอกจากหม้อต้มที่จะมีขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นแล้ว เรื่องการทำความร้อนรุ่นนี้ก็ต้องดีขึ้นเช่นกันครับ เพราะรุ่นนี้จะมาพร้อมชุดทำความร้อน premium copper ทนทาน แข็งแรง สามารถทำความร้อนได้ดีและไม่เป็นสนิมครับ ในเรื่องของความปลอดภัย ตัวเครื่องผลิตจากวัสดุไม่ลามไฟ ปลอดภัยด้วยมาตรฐานญี่ปุ่น และยังป้องกันฝุ่นละอองและน้ำเข้าเครื่องด้วยมาตรฐาน ไอ พี ยี่สิบห้า รุ่นนี้จะมาพร้อมระบบ อี แอล บี ตัดกระแสไฟรั่วภายใน ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที มีระบบตัดการทำงานทันทีในกรณีแท้งทำความร้อนมีอุณหภูมิสูงเกินมาตรฐาน และยังมาพร้อมระบบตัดการทำงานของตัวเครื่องทันที เมื่อไม่มีน้ำไหลเข้าเครื่องนะครับ ในส่วนของการรับประกันสินค้านะครับ รับประกันตัวเครื่อง หนึ่ง ปี รับประกันตัวทำความร้อน ห้า ปีครับ รุ่นต่อมานะครับ จะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่น Hitachi รุ่น Premium Digital มาพร้อมกำลังไฟ สอง ขนาด คือ สามพันห้าร้อย วัตต์ และ สี่พันห้าร้อย วัตต์ครับ ตัวเครื่องทำน้ำอุ่นรุ่นนี้จะมาพร้อมดีไซน์ด้วยกัน สอง สี เมทัลลิกแชมเปญ และสีเงินครับ ในส่วนรูปลักษณ์ดีไซน์ของตัวเครื่องจะมีความบาง เรียบหรู มาพร้อมหน้าจอแสดงผลและปุ่มกดดิจิทัล โชว์อุณหภูมิและสถานะการทำงานครับในส่วนของขนาดตัวเครื่องจะมีความสูงอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด เซนติเมตร ความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เซนติเมตร ความลึกอยู่ที่ เก้าจุดสอง เซนติเมตร เครื่องทำน้ำอุ่นรุ่นนี้จะมาพร้อมที่ปรับอุณหภูมิเป็นแบบปุ่มกดดิจิทัล สามารถกดเลือกอุณหภูมิได้ตรงตามที่เราชอบ และยังสามารถบันทึกอุณหภูมิที่เราชอบได้ถึง สาม อุณหภูมิครับ ฝักบัวรุ่นนี้สามารถปรับสายน้ำได้ ห้า รูปแบบ และในส่วนของหัวและสายฝักบัวจะมีการยับยั้งแบคทีเรียด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของระบบการทำงานและความปลอดภัยกันครับ ฮิตาชิรุ่นนี้จะมาพร้อมระบบนิรภัย สิบห้า จุด ในส่วนของแท้งทำความร้อนทองแดงขนาดใหญ่ ให้ความทนทานไม่รั่วซึม และเก็บความร้อนได้ดี รุ่นนี้จะมาพร้อมชุดทำความร้อนอินโคลอยผลิตจากโลหะผสมที่มีคุณภาพสูง แข็งแรง ทนทาน ไม่เป็นสนิม และสามารถทำความร้อนได้ดีนะครับ ตัวเครื่องผลิตจากวัสดุที่ทนไฟ ป้องกันไฟลุกลาม และยังป้องกันฝุ่นละอองและน้ำเข้าเครื่อง เลี่ยงการเกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้ตามมาตรฐาน ไอ พี ยี่สิบห้า มีระบบตัดการทำงานอัตโนมัติในกรณีที่ตัวเครื่องทำงานนานถึง หกสิบ นาทีนะครับ มีเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิ และตัดการทำงานอัตโนมัติในกรณีที่อุณหภูมิสูงเกิน ห้าสิบห้า องศา มีระบบตัดการทำงานอัตโนมัติ อี แอล ซี บี ในกรณีเกิดกระแสไฟรั่วหรือลัดวงจร ระบบจะตัดการทำงานภายใน ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที ในส่วนของการรับประกันสินค้า รับประกันตัวเครื่อง หนึ่ง ปี รับประกันชุดทำความร้อน ห้า ปีครับ รุ่นต่อมานะครับ จะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่น Toshiba รุ่นนี้จะมาพร้อมกำลังไฟด้วยกัน สอง ขนาด เริ่มที่ สามพันแปดร้อย วัตต์ และ สี่พันห้าร้อย วัตต์ มาพร้อมดีไซน์ทันสมัย โดดเด่นด้วยสีขาวนะครับในส่วนที่ปรับอุณหภูมิจะเป็นแบบปรับหมุน พร้อมไฟแสดงสถานะตรงกลางตัวเครื่องนะครับ ในส่วนของขนาดตัวเครื่องจะมีความสูงอยู่ที่ สามสิบสาม เซนติเมตร ความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบ เซนติเมตร ความลึกอยู่ที่ แปดจุดแปด เซนติเมตร หัวฝักบัวรุ่นนี้จะปรับสายน้ำได้ ห้า รูปแบบ ในส่วนของหัวและสายฝักบัวจะมีการยับยั้งแบคทีเรียด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของระบบการทำงานและความปลอดภัยกันครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมหม้อต้มทำความร้อนพลาสติกคุณภาพสูง เก็บความร้อนได้ดี ไม่รั่วซึม ทนต่อความร้อนและแรงดันได้สูง ตัวเครื่องผลิตจากวัสดุที่ทนไฟ ป้องกันในกรณีไฟลุกลามด้วยนะครับ และยังป้องกันฝุ่นละอองและน้ำเข้าเครื่อง เลี่ยงการเกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้ตามมาตรฐาน ไอ พี ยี่สิบห้า มีระบบตรวจเช็คสายดินและตัดการทำงานทันทีเมื่อระบบสายดินขัดข้อง มีเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิและตัดการทำงานอัตโนมัติเมื่ออุณหภูมิน้ำสูงเกิน ห้าสิบห้า องศาเซลเซียส และหากตัวเครื่องมีความร้อนและแห้งมากเกินถึง แปดสิบห้า องศาเซลเซียส ตัวเครื่องจะมีการตัดการทำงานทันทีนะครับ มีระบบตัดไฟอัตโนมัติ อี แอล ซี บี ในกรณีเกิดกระแสไฟรั่วหรือลัดวงจร ระบบจะตัดการทำงานภายใน ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที ในส่วนของการรับประกันสินค้าของเครื่องทำน้ำอุ่นรุ่นนี้ รับประกันตัวเครื่อง สอง ปี รับประกันชุดทำความร้อน ห้า ปีครับ และรุ่นสุดท้ายนะครับ จะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่น Electrolux Ultimate Home เจ็ดร้อย รุ่นนี้จะมาพร้อมกำลังไฟด้วยกัน สอง ขนาด เริ่มที่ สามพันแปดร้อย วัตต์ และ สี่พันแปดร้อย วัตต์ ในส่วนของดีไซน์ตัวเครื่องจะมาพร้อมดีไซน์ใหม่ สวยลงตัว ด้วยดีไซน์เพียวบาง โค้งมนให้ลุคพรีเมียม เพิ่มความสวยงามด้วยลวดลาย marble ในส่วนที่ปรับอุณหภูมิจะเป็นแบบปรับหมุน แสดงผลด้วยหน้าจอดิจิตอล พร้อมไฟแสดงสถานะการทำงานตรงกลางนะครับ ในส่วนของขนาดตัวเครื่องจะมีความสูงอยู่ที่ สามสิบเจ็ด เซนติเมตร ความกว้าง ยี่สิบจุดเก้า เซนติเมตร ความลึก แปดจุดเก้า เซนติเมตร หัวฝักบัวปรับสายน้ำได้ ห้า รูปแบบ ในส่วนของหัวและสายฝักบัวมีการเคลือบสารป้องกันแบคทีเรีย Anti-Bac Plus ช่วยกำจัดเชื้อแบคทีเรียที่เป็นอันตรายได้ถึง เก้ ก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของระบบการทำงานและความปลอดภัยกันครับ เครื่องทำน้ำอุ่นรุ่นนี้จะมาพร้อมระบบนิรภัย สิบห้า ขั้นตอน ในส่วนของแท้งทำความร้อนจะเป็นหม้อต้มทองแดงขนาดใหญ่ ให้ความทนทานไม่รั่วซึม และเก็บความร้อนได้ดี ตัวเครื่องผลิตจากวัสดุที่ทนไฟ ป้องกันในกรณีที่เกิดกระแสไฟลุกลามนะครับ และยังป้องกันฝุ่นละอองและน้ำเข้าเครื่อง เลี่ยงการเกิดไฟฟ้าลัดวงจร ได้ตามมาตรฐานของ ไอ พี ยี่สิบห้า มีระบบตัดการทำงาน สอง ชั้น ในกรณีเมื่อแท้งทำความร้อนมีอุณหภูมิสูงเกิน ห้าสิบห้า และสูงสุดที่ เก้าสิบ องศามีระบบ Safe Ready ตรวจสอบความปลอดภัยของระบบไฟอัตโนมัติก่อนทำงานทุกครั้ง มีระบบตัดการทำงานอัตโนมัติ อี แอล ซี บี ในกรณีเกิดกระแสไฟรั่วหรือลัดวงจร ระบบจะตัดการทำงานภายใน ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที มีระบบป้องกันไฟกระชาก มีระบบตัดการทำงานอัตโนมัติเมื่อไม่มีน้ำไหลเข้าเครื่อง และที่สำคัญมาพร้อมระบบ Earth Indicator ตรวจเช็คสถานะการติดตั้งสายดินสมบูรณ์หรือไม่ และในส่วนของการรับประกันสินค้านะครับ รับประกันการรั่วซึมของแท้งน้ำ สิบ ปี พร้อมรับประกันตัวทำความร้อน ห้า ปีครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำเครื่องทำน้ำอุ่นที่เราได้แนะนำไป แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อจะมีกำลังไฟที่ต่างกันนะครับ หากลูกค้าอยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศหนาวเย็นมากๆ และต้องการเครื่องทำน้ำอุ่นไปติดตั้ง เราขอแนะนำกำลังไฟเริ่มที่ สี่พันห้าร้อย วัตต์ขึ้นไปนะครับ เพราะจะทำอุณหภูมิความร้อนได้เร็วและต่อเนื่อง หากลูกค้าอยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศปกติ ตัวกำลังไฟ สามพันห้าร้อย วัตต์ และ สามพันแปดร้อย วัตต์ ก็เพียงพอแล้วครับ และสำหรับใครที่จะซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นไปติดตั้งเอง หรือจ้างช่างผู้เชี่ยวชาญมาติดตั้ง เราควรศึกษาระบบการทำงานและมาตรฐานของแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเพิ่มเติมด้วยนะครับ และควรหมั่นตรวจเช็คระบบสายดินและสวิตช์ป้องกันไฟรั่วหรือเกินด้วยนะครับ เรื่องความปลอดภัย Sahaphat TV เราใส่ใจคุณครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทเครื่องทำน้ำอุ่น สามารถติดต่อหรือโทรสอบถามได้ตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยครับ คิดถึงเครื่องใช้ไฟฟ้า คิดถึง Sahaphat TV สวัสดีครับ